วันนี้ pooky Let it be ครับ กับ Honda Accord 1.5 Turbo สีขาวมุก วันนี้รีวิวแทนเฮียเฟียสนะครับ เฮียเฟียสไปเรียน อันนี้ก็เป็นรถ test drive นะครับ ไม่ใช่เป็นรถของ pooky สวยงามครับ วันนี้ ท้องฟ้าก็สวย อุ้ยเลขก็สวย วันนี้สวยไปหมดเลยนะครับ แต่ไม่ใช่มาให้ใบหวยนะ ก็ภายนอกคงไม่ต้องอธิบายนะครับ ก็คือรถ D segment ซีดานขนาดกลางค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยแล้วกันเนาะ โอเคเข้าได้เลยใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเทอร์โบเนาะ เดี๋ยวก็ถ่ายตามธรรมชาติเลยทั้งวิวข้างนอก
ใช่ครับผม
แล้วก็หน้าปัดให้ผมหน่อยเนาะ
ได้ครับ
ขอสวดมนต์กัน
<laughs>
เปิดแมสหน่อย อันนี้อ๋อต้องคาด belt เดี๋ยวมันจะขึ้นวัดรอบใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยหน้าปัดจริงๆมันก็เหมือนไฮบริดหมดเลยเนาะ
ใช่ครับเหมือนไฮบริดหมดเลย
ยกเว้นไม่มีซันรูฟแค่นั้นเนาะ
ใช่ครับแล้วก็เครื่องมันจะคนละตัวกัน
ก็คือเครื่องเดียวกับ Civic ใช่ไหม
ใช่ครับผม 1.5 turbo ครับตัวนี้
พู ดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยเนาะ
<laughs> นี่แหละ
ช่วย ส่องสวิตช์ control แอร์หน่อย ชอบจัง พอขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้นจะสีแดงเนาะ
ใช่ครับ
เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆที่ Honda มอบให้เนาะ เป็นแอร์แยกฝั่งนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ก็หน้าจอมันกี่นิ้วเนี่ย10ได้ไหม
ตัวนี้ไม่ถึงครับประมาณ7 นิ้วครับผม
มีไฟ hazard ก็ดูไฟหน้าปัดหน่อยนะครับ ตรงนี้โอ้โหเรืองแสงก็ชอบตรงนี้มากเลย ไฮโซ ทำให้นึกถึงเบนซ์ C350e ของเจ้านายเก่านะครับ ออโต้ตั้งออโต้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
ขออนุญาตปรับกระจกนี่ใครปรับอย่างนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไว้ตัดแสง กระจกไม่ได้ตัดแสงอัตโนมัติ เป็นอัตโนมือนะฮะ ตามสไตล์ Honda เราก็ต้องปรับมุมมองให้มันกว้างที่สุด ตัวนี้มี blind spot ไหมเอ่ย
ตอนนี้ไม่มีครับผม
ไม่มีเนาะ โอเค มีไฟไหมเนี่ย ไม่มีหรอ
ไม่มีไฟครับผม
อุ๊ยตายละ ตายตาย มีที่เก็บแว่นให้
จะมีด้าน
อันนี้มีไฟผสมแผนที่ให้เนาะ
ใช่ครับ
ข้างนี้ก็ไม่มีไฟใช่ไหม อันนี้ด้วย
เหมือนกันครับผม
เอ้าตาย โอเคนะหยวนหยวน เราไป ลองกันเลย วัดเดี๋ยวก่อนนะวัดรอบทำยังไงเนี่ย
สักครู่นะ วัดไอ้ มันอยู่หน้า
มาตรวัดรอบ พอรู้ไหม
ขอบคุณครับ หยุดนะ
ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเรียนรู้กับรถนิดนึง ถ้าลูกชายผมมาลูกชายผมจะรู้เลยเก่งกับผมอีก
อ๋อ ไอ้วัดไอ้กิโลใช่ไหมครับผม
ไอกิโลมันขึ้นแล้ววัดรอบไม่ขึ้นช่างมันไม่เป็นไร เอาตามนี้แล้วกัน
ได้ครับ
เนาะ ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับซ้ายเลยครับ
ไฟหน้าก็เป็นแบบ LED เนาะ
ใช่ครับเป็น LED เลยครับผมนี่
นี่น้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อม้วนครับ
ม้วนนะครับ
ครับผม
วันนี้มากับคุณม้วนนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวต้องชวนคุณม้วนไปทำงานด้วยละ
<laughs>
กรุณาคาดเข็มขัดที่นั่งด้านผู้โดยสาร
โอเค Passenger ครับครับ พอรู้ละพอคาดปุ๊บมันวัดรอบน่าจะขึ้นมั้ง ก็สรุปไม่มีนะครับยกเว้นตัวไฮบริด
จะมีตัว Hybrid Tech เดียวครับที่มีสลูป
อ๋อถ้าไม่
ถ้าไฮบริดธรรมดา ตัวกลางก็คือจะไม่มีสลูป
อืม
ฝนกำลังตกเลยครับตอนนี้
เข้ากับชีวิตจริงเลย
<laughs>
pooky เขาบอกว่า ว้าว กดไปนิดเดียวเอง ว้าว อุ้ย ทำไมมันดึงอย่างเงี้ย นี่1,500 turbo หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับผมเครื่อง 1.5 turbo เลยครับ
1.5 turbo ครับ โอ้ นึกถึง 15 ปีก่อนครับ 850 เทอร์โบนะ 2,300 ซีซี 5 สูบ 20 วาล์ว มันดึงใกล้เคียงกันเลย โดยที่รถยุคนั้น ซีซีมากกว่าเกือบเท่าตัวครับ อันนี้ผมกดไปแค่นิดเดียวเนาะ โอ้ทำไมเทคโนโลยีสมัยนี้สำหรับเครื่องยนต์สำหรับภายในนี่ เนาะ อ๋ออันนี้เขาเรียกว่า Lane
Honda Lane Watch ครับ
Honda Lane Watch
ใช่ครับ
นะ นอกเหนือจากแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับภายในไฮโซสไตล์ Honda อัตราเร่ง confirm ครับว่า ดึงจริงๆ ดึงน้องๆ ผมเทียบกับเบนซ์ C350e แล้วกันเบนซ์ไฮบริดนะฮะ plug-in ตัวนั้น 213 แรงม้านะครับ ถ้าจำผิดขออภัยด้วย ส่วนตัวนี้มันร้อยเท่าไหร่180 แรงม้าหรือเปล่า หรือ 190
190ครับผม
190 เนาะแต่ถ้าอยู่ในตัว
ใช่ครับ
Civic จะเหลือประมาณ 170 โอเค
173ครับ
เยี่ยม อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของ Honda ก็คือ Honda Lane Watch นะฮะ ถึงแม้จะไม่มี Blind Spot แต่ตัวนี้ก็ ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น โดยเฉพาะสุภาพสตรีทั้งหลาย นะก็
เดี๋ยวขอตรงนะ
เลี้ยวซ้ายใช่ไหนครับ
ครับ
อ๋อเป็นยูเทิร์น
ตรงไปก่อนใช่ครับยูเทิร์น
อ๋อโอเค อุปกรณ์ความปลอดภัยก็จะมี traction control เนาะ
ใช่ครับผม
มี ABS EBD BA นะครับ เราฝนตกไม่ประมาทนะครับ ไม่ลองอะไรมาก โอเคใช้ได้ใช้ได้ครับก็
การขับขี่ช่วงล่างเป็นยังไงบ้างครับผม
ช่วงล่างก็ผมว่ามัน firm กับคู่แข่งแล้วกันเนาะคัมรี่อ่ะพูดเลย เพราะผมไม่ได้ว่าได้ค่าจ้างจากใคร firm กับคัมรี่นะ อัตราเร่งก็ อย่างว่าคัมรี่ไม่มีเทอร์โบ แต่ตัวคัมรี่ที่ผมไปลองขับคือ 2.5G ผมว่าอัตราเร่ง คือตัวเทอร์โบมันกินขาดอยู่แล้ว แต่ถ้าระยะยาวผมไม่แน่ใจอาจจะใกล้เคียงกันก็ได้
อืม
นะส่วน แต่ส่วนช่วงล่าง firm กว่า คัมรี่ 2.5G อย่างเห็นได้ชัด กดเป็นมาครับ ใครบ้าพลังนี่ Accord Turbo ตอบโจทย์ครับเขาบอก รถเยอะเนาะก็ใช้ความเร็ว ตามกฎหมายกำหนดครับ แรงบิดเท่าไหร่นะครับเนี่ยหนวด
ตัวนี้
20 23เนาะ
ประมาณนั้นครับใช่ประมาณ23
ประมาณ 230 นิวตันเมตรหรือ 23 กิโลกรัม
ใช่ครับ
ผมคร่าวๆนะข้อมูลผมก็ไม่ค่อยได้แม่น ผมไม่ได้ขายรถ
<laughs>
<laughs> ผมขายน้ำมันเครื่องแล้วก็ coolant นะครับโฆษณาให้บริษัทที่ผมทำอยู่ด้วยครับ น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ coolant นะครับไม่เอ่ยชื่อ ก็ โอ้ฟ้าฝนเป็นใจครับ เนี่ยมันได้ feel เหมือนรถตัวเองอะ เพราะมันเจอสถานการณ์จริง ทั้งรถเยอะแล้วก็ฝนเริ่มลง โอ้โห เดี๋ยวนี้ปัดน้ำฝนรุ่นใหม่ๆก็ไม่มีก้านเนาะ
ใช่ครับไม่มีการ
คุณถั่วแนะนำได้นะ ว่าตอนนี้ที่โชว์รูมมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษสำหรับลูกค้า หรือลูกค้าที่มาลองทดสอบทดลองขับพวกนี้ครับ
ครับผม ก็ถ้าลูกค้าสนใจครับเข้ามาทดลองครับตอนนี้ทาง Honda เขาจะมีแจก แก้วน้ำด้วยครับของ Honda นะครับแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นAccord Turbo เนี่ยตอนนี้ ดอกเบี้ยต่ำสุดก็คือจะเป็น 1.99% ครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวไฮบริดก็คือจะมีดอกเบี้ย 0%
อืม
ใช่ครับผม
แล้วไฮบริดนี่แบตเตอรี่นี่รับประกันกี่ปีนะครับ
แบตเตอรี่รับประกัน10 ปีครับ ตัวไฮบริด
ส่วนตัวเทอร์โบนี่มีอะไรแนะนำไหมครับในการ maintenance
การ maintenance ก็ อาจจะดูแลเยอะนิดนึงถ้าเทอร์โบครับก็อาจจะเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยกว่าที่เป็นเครื่องยนต์ธรรมดาอะไรเงี้ยครับที่ไม่มีเทอร์โบ
กี่หมื่นโลครับโทษ
ปกติแล้วก็อาจจะไม่ถึง10,000 กิโลครับ อาจสักประมาณ7,000 กิโลก็อาจจะต้องเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วครับ
อ๋อเฉพาะตัวเทอร์โบเนาะ
ใช่ครับผมการ maintenance อาจจะเยอะกว่านิดนึง
อืม
ใช่
แสดงว่า ไฮบริดนี่การ maintenance จะน้อยกว่าตัว 1.5 เทอร์โบด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะน้อยกว่า
อืม ตอนที่ผมเพิ่งทราบนะ
ถ้าเป็นเครื่องเทอร์โบคือการ maintenance จะเยอะกว่านิดนึงครับ
เพราะอย่างว่ารอบมันจัดเนาะ
ใช่ครับผม
อืม อุ้ยแอร์หนาวเลยอะ
<laughs>
ตายตาย นะบรรยากาศดีครับวันนี้ไม่ร้อนครับ จบข่าวใช้ได้ครับ firm มากครับ แค่นี้ก็รู้สึกได้แล้วว่า พี่ Accord เขา firm จริงๆ นักดื่มที่ชอบวิสกี้นะครับ ฉันใดฉันนั้นเหมือนท่านดื่มชีวาส ผสมน้ำแข็งและก็โซดา แต่จริงๆเหล้าฝรั่งก็ไม่ผสมโซดานะเสียรสชาติ traction ทำงานเล็กน้อยครับเมื่อกี้เห็นไหม ไฟกระพริบ
มีไฟกระพริบ
เนี่ย คือเป็นการดึงแบบนิ่มนวลนะครับ แบบสุภาพ ไม่ใช่แบบพวก JZ Turbo หรือ SR20 DT หรือว่า 7M หรือ RB26 สมัยก่อนเนาะเล่นกันนะ RA31 นะเป็นดึงแบบ ดึงต่อเนื่องและดึงสุภาพ ขับสบายครับ ปลอดภัยครับ มั่นใจ Accord Turbo ครับ ผมมั่นใจครับ ก็ เราจะเข้าสู่โชว์รูมนะครับ ก็ ต้องขอบคุณนะครับ วันนี้ทาง Honda ที่เชิญผมมา เฮ้ย ไม่ใช่สิ <laughs> ผมมาขอลองนะครับ <laughs> ผมก็จะมีมุกเล็กน้อยนะฮะสวัสดีเฮียเฟียสนะครับ ย้ำเฮียเฟียสวันนี้ไปเรียน เดี๋ยวยังไงก็พบกับเฮียเฟียสได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าจะมีรีวิวรถต่อไป นะฮะ ก็ อันนี้เราตั้งไฟ auto ไว้เนาะ
ใช่ครับผม
หน้าปัดก็สบายตานะครับ ตามสไตล์ Honda นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมเชียร์ ก็ตอนนี้ผมอยู่ใน Honda ผมก็ต้องพูดถึงแต่ Honda นะ จอดรถทุกครั้งนะครับ ไฟ hazard หรือไฟฉุกเฉินจะเป็นมาก ฝนตกหนักๆ พยายามอย่าเปิดนะครับ ไฟ hazard เพราะว่ารถที่ตามหลังคิดว่ารถท่านจอด หรือรถที่สวนมา ก็คิดว่ารถท่านไม่ได้วิ่งนะฮะ การคาดคะเนของคนขับจะผิดเพี้ยนไป แต่ยามเข้าจอดซองทุกครั้งพยายามเปิดไฟจอดรถ เพราะว่า มันปลอดภัยสำหรับรถที่ตามหลังมา หรือผู้ร่วมถนนนะครับ อันนี้เป็นแง่คิดที่ คุณพ่อสอนมานะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจบคลิปเพียงเท่านี้ นะครับ
ครับ
จะให้มีอะไรไฮไลท์ให้ดูไหมภายใน จะโชว์อะไรอีกไหม ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ
ขอชมนิดนึงนะครับ ชอบตรงนี้ครับ มีไฟเรืองแสงนะ
มีไฟเรืองแสงครับ
ข้างในลึกมาก นะครับ สไตล์ Honda นะกุญแจดีไซน์สวย
เจ็ด smart key
smart key ถ้าปิดก็ soft touch ใช่ไหม
ใช่
ลูกชายพี่จะบอก soft touch ปื๊ด นะครับ soft touch Econ นะ eco economy sport นะครับ นี่เบรกมือไฟฟ้าตามรถยุคใหม่ โทษนะเกะ โอ้ ลึกลึกใช้ได้ อุ้ยมีอะไรด้วย อุ้ยเด็กเก้มีไฟด้วยอะหรูชอบมากตรงนี้ มีช่อง
มีช่องเสียบ USB ครับ
USB แล้วก็มีไฟด้วยครับ เก๊กลาง หายากเนาะ เพราะส่วนใหญ่จะมีเฉพาะเก๊กคนนั่ง ตรงนี้เป็น ความใส่ใจเล็กๆน้อยๆของ Honda นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ